แล้วครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมbokybookนั่นเองนะฮะ กับMinecraft Pocket Edition 0.13.0 นะฮะ ตัวเต็ม และก็อยู่กับเซิร์ฟ Hypixel กับมินิเกมที่มีชื่อว่า Simon Says นะฮะ ก็เขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะ ทำการอัปเดตเกมบางอย่างเข้ามาแล้วก็เอาเกมบางอย่างออกไปนะฮะ เช่น แบบ บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเอ่ย ให้เหยียบบล็อกนู้นบล็อกนี้อะไรอย่างนี้เอ่ยนะฮะ ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะ ชึบ อ้าว ถ่ายไม่ได้ จะแคปภาพหน้าจอซะหน่อย ไม่เป็นไร นะ มา เริ่มกัน ชึบ Don't break a glass block ก็คือ อะไรก็ไม่รู้อะเกี่ยวกับ ไอเนี้ยไอกระจกเนี่ย คือห้ามไปทำอะไรกับมันแค่นั้นแหละ อ้าว Jump off the egg อันนี้ก็คือให้ออกมาจากตรงในนี้นั่นเองนะฮะ ปึ๊บ แล้วพอออกมาก็จะโดนวาร์ปมาอยู่ที่นี่ นะฮะ ส่วนคนทำผิดจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ปึ๊บ Survive the TNT Rain อันนี้คือ อ้าว แพ้ โธ่เว้ย อันนี้เป็นคำสั่งที่ว่าต้องหนี TNT ซึ่งแม่ง TNT ขึ้นอยู่บนหัวเราเลย อันนี้เขาบอกว่า Don't drop the TNT ก็คือ ห้าม drop ห้ามทิ้ง TNT นั่นเอง หรือคืออยู่เฉยๆไปนะ ต่อมา อันนี้ก็คืออัปเดตมาใหม่นะฮะ ให้อยู่ใต้ ไอ้นี่ ให้อยู่ใต้บล็อก อะไรอะ Obsidian อันนี้โดนจัมป์ อ้าว ผมโดนไปแล้วนะ ผมกระโดดไง เขาบอกว่า ห้ามกระโดด ผมกระโดดเป็นคนแรกเลยเนี่ย น่าเสียดาย ไม่เป็นไร ต่อ Break a glass block โอเค โอเค ก็คือเราต้องทุบบล็อกของมันนั่นเองนะ โอเค ต่อมาเป็นไร Stand on the gold block ก็คือให้มายืนที่ บล็อกสีทองนั่นเองนะฮะ ไม่ยืนก็ตกแล้วก็แพ้ ชุบ Fly the moon อันนี้นะฮะที่บอกก็คือ พอเห็นเราก็ต้องรีบบินขึ้นมานะ จนจะมี อ้าว มันจะมีคำสั่งอักษรสีเขียวอยู่เนี้ยขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นก็นะ แปลว่าแพ้ไง แปลว่ามันยังบินไม่ถึงนะ อ้าว โอ้ แพ้ นะฮะ แพ้ไป ก็ที่หนึ่งเขาได้ไป8นะฮะ เราได้มา6คะแนน ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะ ก็ ไว้พบกัน EP หน้าแล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะสำหรับ Simon Say คลิปนี้นะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
แฟนบอลทำร้ายผู้ตัด